TawanReview สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะเอาเครื่องบิน T หกสิบสาม นะครับเป็นลำที่ตัดขึ้นมาเองเนี่ยมาฝึกท่าที่จะฝึกวันนี้นะครับก็คือการโยนยังไงให้มันตั้งได้นะครับปกติเวลาเราปล่อยเครื่องบินไปเนี่ยมันจะพุ่งไปข้างหน้า อย่างนี้ เขาก็จะพุ่งไปข้างหน้าถูกไหมฮะ แต่วิธีการให้ไปไม่ไกลมากเนี่ยก็คือเราใช้ตัว elevator ช่วยนะครับพอเราโยนสมมติเราเร่งคันเร่งประมาณหนึ่งตอนจะปล่อยมือเนี่ย เราเอามือขวานะครับมา จับตัว elevator งัดขึ้นตรงนี้นะครับงัดขึ้นเบาๆพอล่อนไปปุ๊บเดี๋ยวเขาก็จะตั้งให้เองนะครับวิธีการง่ายๆลองดูกันครับ แตะเบาๆนะครับตรงนี้แตะเบาๆแค่นั้นเองเราโยนขึ้นไปอย่างเงี้ยเสร็จเดี๋ยวเครื่องบินเขาจะทิ่มหน้าแล้วเราก็งัดย้อนกลับมาเบาๆนะครับ ไม่ต้องงัดแรงมากเพราะงัดแรงมากเดี๋ยวเข้าตัวนะครับ เนี่ยฮะมันจะเป็นอย่างเงี้ยอันนี้จะโยกให้ดู มันก็จะเป็นอาการแบบนี้ เป็นแบบนี้ นะครับก็ไม่ต้องเร็วมากไม่ต้องแรงมากค่อยๆแต่งไปนะครับ ปล่อยมือไปก่อนนะครับแล้วเอามือขวาเนี่ยละจากเครื่องบินเนี่ยมาโยกตัว elevator ตัวนี้เดี๋ยวจะลองโยนไปโยนมาให้ดู ถ้าโยกมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็โยกหน้าโยกหลัง เราใช้วิธีแต่งเบาๆนะครับ ลองฝึกกันดูนะครับแล้วฝากกด subscribe ให้ด้วยบินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ